กลยุทธ์การลงทุนประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2024 แนะนำกองทุนรวม SCB Gold เนื่องด้วยกลยุทธ์การซื้อทองคำขายน้ำมันยังคงสร้างผลตอบแทนได้ดีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากพิจารณาในช่วงถัดจากนี้ แนวโน้มนโยบายของทรัมป์อย่างการขึ้นภาษีนำเข้า อาจจะนำมาซึ่งเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก ซึ่งเป็นผลดีอย่างมากนะคะต่อการลงทุนในทองคำที่เป็น inflation hedge ในทางตรงกันข้าม น้ำมันกลับมีแนวโน้มที่จะถูกกดดันจากรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นอุปสงค์ที่มีแนวโน้มลดลงในปีหน้า และอุปทานที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากการเพิ่มกำลังการผลิตของกลุ่ม OPEC Plus และสหรัฐ สำหรับข่าวที่สำคัญอื่นๆนะคะ จีนได้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในวันศุกร์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นอีก 10 ล้านล้านหยวนในช่วงระยะเวลา 5 ปี เพื่อจัดการกับปัญหาหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่น ขณะที่อัตราเงินเฟ้อทั่วไปชะลอตัวลง และเงินเฟ้อหน้าโรงงานนะคะ หดตัวลงอย่างรุนแรง ขณะที่ FDI ติดลบเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1990 ตรงนี้เรามองว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีน ยังออกมาแก้ไขปัญหาได้ไม่ตรงจุดค่ะ และความกังวลของนักลงทุนก็ได้เพิ่มขึ้นจากนโยบายการเพิ่มกำแพงภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ อย่างไรก็ตามในฝั่งของสหรัฐยังคงเดินหน้าเข้าสู่ Risk on Mode อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยสังเกตจาก 1. Credit Spread ที่ต่ำสุดในรอบเกือบ 20 ปี 2. สินทรัพย์เสี่ยงอย่าง Bitcoin ที่พุ่งสูงขึ้นสู่ระดับ All Time High และ 3. หุ้นกลุ่ม Cyclical เช่น Small Cap และ Financial ที่มีการ outperform ตลาด ปัจจัยดังกล่าวตรงนี้มีสาเหตุมาจากการชนะการเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์ที่เพิ่มความหวังให้แก่นักลงทุนที่มี ต่อนโยบายการลดภาษีนิติบุคคลและลดความเข้มงวดด้านกฎระเบียบ อีกทั้งยังคงได้รับแรงหนุนจากการที่เฟดลดอัตราดอกเบี้ยลงไป 25 basis point มาอยู่ที่ 4.5 และ 4.75% ตามที่ตลาดคาดค่ะ และข่าวสุดท้ายนะคะ TSMC มีการเปิดเผยรายงานในเดือนตุลาคมที่มีกำไรเติบโตขึ้น และมีการปรับประมาณการรายได้ในปีหน้านะคะ แม้ว่าสหรัฐจะสั่งหยุด ให้ส่งออกชิปไปยังจีน แต่ด้วยอุปทานที่ตึงตัวนั้นเรามองว่า TSMC มีอำนาจในการต่อรองทางด้านราคาที่ค่อนข้างสูงค่ะ สามารถที่จะขึ้นราคาได้ จึงมองว่าอาจจะไม่ได้กระทบต่อ TSMC มากนัก เพราะการเติบโตของธีม AI นั้นยังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องค่ะ